สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่าน วันนี้เป็นวันดี วันของคนที่เบ่งเราออกมานั่นเอง พี่พี่ฮะ เด็กดูเยอะใช้คำที่มันดูดีกว่านี้หน่อย ไม่ ว่าด้วยเรื่องวันแม่ วันนี้ถิงจะมาอวยพรให้โพโพกับหมามาขอให้โพโพเฮงๆรวยๆอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับหนูไปนานๆหมามาขอให้หมามาอายุยืนนานแล้วก็เฮงๆรวยๆมีรายได้ ไฮไลท์วันนี้คือเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาจากบ้านของอีถิงนั่นเอง นั่นก็คือคุณหญิงพิมพิชา
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองแม่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกๆหลานๆ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ หนูรักแม่ที่สุดในโลกค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ลิ้นแป้ง
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ลา
เนื่องจากอีถิงมีการบ้านเยอะมากๆ จึงทำให้ไม่สามารถลง detail ในคลิปแต่อีถิงก็ตั้งใจทำมากๆ
เมื่อยังนอนเปล
ขอบคุณครับ